โอเคครับ ก็อยู่กับ cookie run อ่อนหัด EP 2 นะครับ หลังจาก EP แรกนี่โอ้โห fail ไปอย่างมหากาฬนะครับ เราเนี่ยครับสมบัติของผม เราไปเล่นกันดีกว่า อันนี้ผมสุ่ม ชน 70% มาครับ เห็นเขาบอกกันว่าดีผมก็เลยลองใช้ แต่ผมว่า slow day มันก็ยังดีกว่าผมว่า สำหรับผมนะ แต่สำหรับคนอื่นมันก็น่าจะดีนะ แต่ผมชอบตกอะ หน้าจอ1 ล้านครับ ก็ ถือว่าโอเคนะไม่สุ่ม slow day นี่ครับถ้าจำได้ EP ที่แล้วครับผมตกด่านนี้ครับ แต่ตอนนี้ผมจะไม่ตกแล้วครับ จะชนแทน โอเคครับขอเบาเสียงครับ มีคนเขาบอกว่ามันดังเกิน ไม่ถึง slow day ถือว่าดีนะครับ2 ล้านกว่าแล้วเนี่ย2.7 ล้าน เนี่ยต่อจากด่านนี้ผมชอบตก ในด่านนี้ผมไม่ชอบเลย เฮ้ยเมื่อกี้ชนมาแล้วทีนึงแต่ไม่เป็นไรครับผมสุ่มมา นี่อีกทีหนึ่ง นี่อีกทีหนึ่ง เอ้ยผมว่ามันดีนะอันเนี้ย ตอนแรกผมไม่เคยใช้ผมคิดว่ามันจะ ชนได้ไม่มาก แต่มันต้องคอมโบกับตัวนักกล้ามเนี่ยอันเนี้ย เมื่อกี้ถ้าไม่เสกออกมาเนี่ยชนแล้วนะ เนี่ยครับตรงเนี้ยผมไม่ชอบกระโดดไม่ทัน เอาทันได้ไงไม่รู้เอ้าตาย โทษ มาครับโจรสลัดเจ้าเก่าของเรา จะถึง10 ล้านไหมเนี่ยผมอยากให้ถึงมากเลย ทำลายสถิติตัวเอง ขออย่างเดียวอย่าตกครับ ผมว่า9 ล้านนี่น่าจะถึงนะหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ อุ้ยทำไมใส่โอ้ย ตายแล้วครับ9 ล้านโอ้โหสุดยอดนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ วันนี้ผม ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ